ครับผม กราบสวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันกับเซลแมนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้ถ่ายโดนแล้วครับ <laughs> มีแต่เซลล์อื่นถ่าย เดี๋ยวบัดนี้มาเซลแมนกลับมาแล้วครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายเรื่อยๆ แล้วนะครับ ส่วนหลายก็มีแต่ลงคลิปช่องเจ้าของนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาลงคลิปช่องคูโบต้าบ้านดุงจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่ง L4018 SP นะครับ รถใหม่กับมือสอง เปรียบเทียบให้พร้อมนะครับ แล้วก็ชั่วโมงหน่อยชั่วโมงหลายนะครับ ราคาต่างกันจังได แล้วก็รถใหม่สิต่างกันส่ำใด เดี๋ยวพามาเบิ่งกันครับ นี่ครับ คันแรกเลยครับผม L4018 SP ปี 64 นะครับ บ่เอาปีใหม่แฮงเนาะ เอาราคาแบบบ่ต้องแรงหลายนะครับ รถปี 64 ใช้งานไปแล้ว 985 ชั่วโมงครับ ชั่วโมงบ่ได้หลายนะครับผม แค่ 985 ชั่วโมงนะครับ ราคาเงินสดพร้อมใบด้านหน้าผานหลังนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 455,000 บาทครับ 455,000 บาทนะครับ ราคาเงินสด สภาพสวยๆ ครับ ยางหน้ายางหลังสวย ใบมีดสวย คานใบมีดสวยนะครับผม แล้วก็เครื่องเดิมๆ ครับ เครื่องเดิม คลัตช์เดิม เกียร์เดิมนะครับ คานหน้าเดิม จองแล้วเฮาไปปรับสภาพให้ใหม่อีก เก็บสีให้ใหม่ เช็คเครื่องเกียร์ให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผม เฮ็ดให้ใหม่เบิดเลย แล้วก็ส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยนะครับ ในราคานี้ บัดนี้ดาวน์นะครับ คันนี้จะดาวน์เริ่มต้นอยู่ 60,000 บาทนะครับ รับรถจ่าย 60,000 บาท อันนี้คือดาวน์เริ่มต้นสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้ ดาวน์เริ่มต้น 60,000 บาท ได้ผานหน้าผานหลังนะครับ แล้วก็ผ่อน 6 ปี ถ้าเป็นรายปีมีงวดย่อยก็รายปีเนาะ มันจะเป็นรายปีมีงวดย่อยสำหรับมือสองนะครับ มันจะใส่โปรผ่อนรายปีแบบรถใหม่บ่ได้นะครับ เดี๋ยวรถใหม่เดี๋ยวผมจะว่าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง ตัวนี้ก็สิผ่อน 6 ปีนะครับ รายปีมีงวดย่อย งวดย่อยเดือนละ 2,000 11 เดือน แล้วก็งวดปีอยู่ที่ 79,383 บาทนะครับ งวดปี 79,383 บาท เขาจะผ่อนวนแบบนี้แหละครับ เดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 11 เดือนละ 2,000 แล้วก็เดือนที่ 12 79,000 นะครับ จะผ่อนวนไปจังซี่จนครบ 6 ปี หรือผู้ใดบ่อยากมีงวดย่อยสำหรับมือสองก็ปรึกษาได้นะครับ โทรเข้ามาปรึกษาเซลแมนได้ครับ 061-024-4343 นะครับ ปรึกษาได้ บ่อยากมีงวดย่อยเฮ็ดแบบใดนะครับผม ปรึกษาได้ เอา เดี๋ยวย้ำมาอีกสักคันหนึ่ง ว่างหันรถชั่วโมงหน่อย บัดนี้มาแบบตัวราคาต่ำลงมา ชั่วโมงหลาย ราคาถูกเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับผม รถปี 64 นะ รถปี 2564 ราคา 200,000 <laughs> รถปี 2564 นะครับผม ชั่วโมงใช้งาน 2,350 ชั่วโมงนะครับ 2,350 ชั่วโมง 2,000 กว่าชั่วโมงนะ ราคาเงินสดก็จะลดได้อยู่ที่ 415,000 บาทนะครับ 415,000 บาท ตัวนี้ 455,000 ตัวนี้ 415,000 ต่างกัน 40,000 บาทนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์คือกัน ผานหน้าผานหลังคือกันครับ แต่ว่าตัวนี้จะดาวน์เริ่มต้นอยู่ 40,000 บาท ตัวนี้ดาวน์ 60,000 เนาะ ตัวนี้ดาวน์ 40,000 พร้อมผานหน้าผานหลัง แล้วก็ปรับสภาพให้ใหม่นะครับผม เก็บรายละเอียดปรับสภาพให้ใหม่คือกันนะครับ รถกะเดิมๆ ครับ คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีคือกันนะครับ ลองทดสอบแล้วนะครับผม เมื่อวานลูกค้าก็มาลองคือกันนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างรถมือสองสองคัน ตัวนี้นะครับ ผ่อน 6 ปี งวดย่อยเดือนละ 2,000 คือกันนะครับ 11 เดือน แล้วก็งวดเดือนที่ 12 เป็นงวดปีอยู่ที่ 74,250 บาทนะครับ ผ่อน 6 ปีครับผม อันนี้มือสองครับ ยกตัวอย่างให้ฟัง เดี๋ยวเรามาเบิ่งรายละเอียดรถใหม่ครับบัดนี้ L4018 ใหม่นะครับ ราคาจะต่างกันจังใด นี่ครับ L4018 SP ใหม่เนาะครับเนาะ ตัวนี้ยังเป็นตัวเก่าอยู่เนาะ เป็น 4018 นะครับผม กะผลิตอยู่จนถึงปัจจุบันนี่แหละครับ ราคาเงินสดนะครับ ถ้าผานหน้าผานหลังนะ ใบด้านหน้าผาน 5 กะราคาเงินสดอยู่ที่ 599,400 บาทนะครับ 599,400 บาทครับผม ตัวนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับ ถ้าเอาโรตารี่นำกะเพิ่มมาจักหน่อยครับ โรตารี่ตัวละ 50,000 นะครับ เข้ามาข้างในเลยครับ 57,600 บาทนะครับ โรตารี่นะครับ ถ้ารวมโรตารี่นี่อุปกรณ์ 3 ชิ้นฟรีดาวน์คือกันนะครับ รับรถ 0 บาทเลย ส่งฟรีถึงบ้านทั่วประเทศนะครับผม บัดนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 657,000 บาทครับ 657,000 บาท อุปกรณ์ 3 ชิ้น รับรถจ่าย 0 บาท อันนี้คือดาวน์เริ่มต้นนะครับ แฮ่งดาวน์หลายก็แฮ่งดีครับ ดาวน์หลายดอกเบี้ยก็จะถูกลงไปนะครับ แล้วก็ผ่อนนะครับ ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนจั่งใดก็คืออุปกรณ์ 3 ชิ้นเนาะ เฮาเอาไปลงนาเนาะ ลูกค้าส่วนหลายเอา L4018 ไปเฮ็ดนาเฮ็ดมันนะครับผม อุปกรณ์ครบ 3 ชิ้นฟรีดาวน์นะครับ รับรถจ่าย 0 บาท แล้วก็เฮาจะผ่อนรายปีมีงวดย่อยเนาะ สมมุติว่าเป็นรายปีมีงวดย่อยก็งวดย่อยเดือนละ 2,000 นะ อันนี้ยกตัวอย่างผ่อน 8 ปีนะครับ งวดย่อย 2,000 บาท 11 เดือน แล้วก็งวดปีอยู่ที่ 111,700 บาทนะครับ ต่อปีนะครับ ผ่อน 8 ปี เขาจะผ่อนวนอยู่แบบนี้แหละครับ จนครบ 8 ปีเนาะ หรือผู้ใดเป็นลูกค้ารายมันนะครับ ลูกค้ารายมันผ่อนรายปีไม่มีงวดย่อย ผ่อนปีละครั้งได้เลยครับ ปีละ 130,000 กว่าบาทนะครับผม เนี่ย ผู้ใดสนใจก็สอบถามได้เด้อครับ หรือว่าบ่อยากเอาโรตารี่นะครับ ตัดโรตารี่ออก เอาแต่ผานกะงวดก็จะลดลงไปอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ LC018 ใหม่ ผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ผมสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0610244343 ครับ หรือว่าไลน์กะตามเบอร์โทรศัพท์เลยครับผม 0610244343 ครับ เฟซบุ๊กกะเซลแมนนะครับ หรือจะคอมเมนต์เข้ามาทาง YouTube ทางค้นหาทางเพจคูโบต้าบ้านดุงก็ได้นะครับผม ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างซื่อๆ เนาะ อันนี้เอา L40 ก่อนมื้อนี้นะครับ เอา 40 แรงก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งมาเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นๆ นะครับ ผู้ใดสนใจรุ่นใดก็จั่งโทรมาสอบถามได้ทุกรุ่นนะครับ ทั้งใหม่และมือสองครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ